จะเป็นยังไงเมื่อผมกลับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เก่าๆ อี พี ที่สองนั่นเองนะครับ และนี่เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ที่ ห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โอ้โห เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมไม่ได้เข้ามาเล่น เจ็ดสิบแปด วันเลยทีเดียวนะ ถือว่าน้อยกว่าเซิร์ฟก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะว่าก็เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเลิกเล่นไปเมื่อกี้นะครับ เลิกเล่นก่อนที่จะมาเล่นเซิร์ฟล่าสุดก็คือเซิร์ฟ ห้าเจ็ดหก นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ Hero Return มันก็ให้รางวัลเหมือนกับเซิร์ฟที่แล้วเลยนะครับ ก็คือตั๋วแดงสามใบเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ให้เยอะมากนะ จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ให้อีกวันที่หนึ่งนะครับ ล็อกอินวันที่หนึ่งหลังจาก return มาอีกสองใบเป็นห้าใบนั่นเอง โอเค สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ เราก็อยู่เลเวลที่ แปดสิบห้า นะครับ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับ พลังอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสน นะครับ โอ้โห มาดูอันดับตัวละครกันหน่อยดีกว่านะครับ อันดับตัวละครนะครับ เราอยู่ที่ โอ้โห ตกมา ห้าร้อย เลยนะครับ อันดับหนึ่งผมก็ยังจำได้นะครับ ก็คือคุณไคโดนี่แหละนะครับ มีบิ๊กปาป้านะครับ อันดับสอง โอ้โห ก็ยังหน้าเดิมๆอยู่นะครับ หน้าเดิมๆอยู่ กิว ผมก็ยังอยู่ในกิวอยู่นะครับ เป็นกิวสายฟรีโนหนึ่ง ยังไม่โดนเตะออกเลย โอ้โห ไม่ได้เข้าเกมมา เจ็ดสิบ กว่าวันนะครับ ยังไม่ได้โดนเตะออกจากกิวเลย โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูตัวละครนะครับ เรามาดูที่จดหมายกันดีกว่านะครับ จดหมายให้อะไรเราบ้างนะครับ จดหมาย โอ้โห ให้พวกรางวัลศึกดวลนะครับ ศึกดวลเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพชรนี่ก็คือไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เพชรเลย ทุกคนเราต้องเตะทุกคนที่ไม่ได้เล่นออกนะครับ โอเคนะครับ แต่ผมยังอยู่นะ โอเคนะครับ โอ้โห ให้อะไรมาบ้างเนี่ย ให้หินพัฒนาปีศาจมาด้วย อือหือ แล้วก็ให้อะไรอีกเนี่ย โอเคนะครับ โอ้โห ทำไมได้หินพัฒนาปีศาจด้วยนี่ ทำไมได้อันนี้วะ ได้หินมาหนึ่งนะครับ ได้หินสีแดงมาหนึ่งชิ้น โอ้โห ถือว่าสวยเลยนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าไม่มีเพชรนะ ก็คือกลับมาเล่นเซิร์ฟเวอร์เก่าๆนี่ส่วนมากนะครับ ก็จะไม่ได้เพชรแล้วนะครับ แต่ก่อนมันเคยได้อยู่นะครับ โอเค เรามาดูตัวละครของเรากันหน่อยดีกว่านะครับ ตัวละครของเรานะครับ ก็โอเค <laughs> ยังไม่มีคอนะครับ ยังใช้คอเป็นของหน้ากากหวานอยู่เลยนะครับ แล้วก็ไม่งั้นก็จีนอสนะครับ ยังไม่มีคออื่นเลย ตัวมีบาคุซัน มีเป็นน้องทัส ยูอาร์ นะครับ แล้วก็มีนกฟินิกแมน นอกนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเลิกเล่นนะครับ อ่า จริงๆแล้วนะครับ ถ้าจำความได้ก็คือผมไม่เก็บตั๋วไปสุ่มซุยริวนะครับ ทำให้ผมเลิกเล่น แล้วก็ไปเตรียมตัวเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ดีกว่านะ ตัวละครก็ไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็คือมีแค่ทัตสึมุกิ ยู อาร์ นะครับ แต่ก็คิดถึงนะครับ คิดถึงก็คือตอนนั้นก็ทัดโคตรแรงเลยนะครับ ไอ้เจ้าเซนก็ไม่ได้เล่น สองเดือนที่แล้วเหมือนกันนะครับ โอ้โห นานเหมือนกันนะเนี่ย มาดูตัวละครดีกว่านะครับ โอ้โห มีเกวินด้วยนะครับ แต่ เขาก็ไม่มีตัว ยู อาร์ เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ มาเราลองเอาทัตสึมากิ ยู อาร์ ของเราไป เล่นในลานประลองดูซิว่านะครับ เราจะเอาอันดับกลับคืนมาได้หรือเปล่านะครับ มาดูกันในลานประลองดีกว่า โอเคนะครับ ลานประลองเราอยู่อันดับที่ สามพัน เลยนะครับ ตกมาไกลมาก มา เดี๋ยวท้าสู้กับบอทไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่อันดับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวกดข้ามเลย มาอันดับที่ สองพัน แล้วนะครับ สมศรีฆ่าหมี <laughs> โอ้โห แล้วทำไมมาอยู่อันดับนี้ได้วะผม โอ้แต่ว่าเขามีคิงว่ะ เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย ทำไมมีคิงเฉยเลย โอ้โห คิงยูอาร์แต่ก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> คิงยูอาร์ ถ้า ulti แรงเกินนะครับ พลังมันห่างเกิน แต่ว่ามีคิงยูอาร์เฉยเลย โคตรงง อุซึวะ มา อุซึวะ ไม่ใช่อุจิวะนะครับ อุซึวะก็มีกระบองเหล็ก ยู อาร์ โอ้โห แล้วเขา ทำไมมันมีกระบองเหล็ก ยู อาร์ มีพวก เอ่อ อันคิง ยู อาร์ ด้วยวะ ก็พลังโคตรน้อยเลยนะ โอเค โอ้โห เจอพลังหกล้านเลยนะครับ มา เดี๋ยวสู้ไหวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเขาไม่มีตัวละคร ยู อาร์ นะครับ มาดูกันว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่า กดไป ถ้าสู้ไปเลย ยี่สิบเพชรนั่นเอง แล้วก็เร็วกว่าเหมือนเดิมนะครับ โอเค ฝังซีเงาไปที่โซนิกนะครับ ของเขาเป็นคอของปูบอมนะ คอของปูบอมจะรับแรงกระแทกของทัตสึมากิ ยู อาร์ ไหวหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหวว่ะ <laughs> รับไม่ไหวนะครับ แล้วเขาก็สับขึ้นมา สับขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง โอ้โห เป็นไล่อันติแล้ว เขามีวิจัยฝึกฝนแล้วเป็นไล่อันติมานะ แล้วเราก็อันติขึ้นไป หายเลยนะครับ อือหือ พลังหกล้านก็เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าไม่มีคอโบลอส โอ้โห เขามีซุยริวอ่ะ มีทัตสึมากิด้วย พลังหกล้านเหมือนกัน โอ้โห สู้ไหวไหม กดท้าสู้ไป โอเคนะครับ เราเร็วกว่าอยู่นะครับ มาดูกันว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า มา เราก็อันติใส่น้องทัตสึมากิ โอ้โห หายเลยนะครับ แล้วก็ ทัตสึมากิไล่อันติ อือหือ แล้วก็ไล่อันติอีก หนึ่งที อือหือ โคตรสวยนะครับ แล้วมา ทัตสึมากิอันติอีกหนึ่งครั้ง น่าจะยืนไหวไหม ยืนไหวหรือเปล่า ซุยริว ซุยริวเขายังยืนไหวนะ โอ้โห แล้วก็บาคุซัน บาคุซันสับมาที่ซุยริว ติด โอ้โห ชำนาญไม่ย่อท้อ สวยแล้วทุกคน สวยแล้ว อือหือ เขาติดชำนาญไม่ย่อท้อว่ะ เป็นทีของซุยริว อันติมา โอ้โห เก้าล้าน โอ้โห หายหมดทีม โอ้โห ปิดซุยริวไม่ได้นะครับ โอ้โห อุตส่าห์เปิดก่อน นี่แหละนะครับ ซุยริวมันโกงเกิน โอ้ อันนี้ยิ่งเป็นคอโบลอสกระบองเหล็ก โอ้โห สู้ยากนะครับ คนนี้ก็มีซุยริวนะ เป็นคอซอมบี้แมนด้วย มา วันนี้ดูว่าจะสู้ไหวหรือเปล่า อีกหนึ่งครั้งแล้วกัน อีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับ มา โซนิกฝังสีเงาไปที่ซอมบี้แมน แล้วก็ไล่ ulti จากทัสึมะกิยูอาร์แถวหน้าหายหมดแล้ว เหลือแค่แถวหลัง แล้วก็ฟูบุกิไล่ตามระเบิดไป โอ้โห ติดชำนาญ ติดไม่ยอท้อไปสองตัวนะครับ กาโร่กับซุยริว แล้วก็ ulti อีกหนึ่งครั้ง อือหือ ซุยริวจะยืนไหวหรือเปล่า นี่นะครับ ยืนไม่ไหวนะครับ พลังห่างกันเกิน <laughs> แต่ก็ไม่ได้ห่างกันมากนะครับ ห่างกันหนึ่งล้านกว่าๆ โอเคนะครับ ก็ตอนนั้นนะครับ ก็ยังเล่นสนุกอยู่นะครับ ทัสึมากิยูอาร์ไล่ ulti สามครั้งนี่ โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับ เล่นสนุกมาก การมาของซุยริวเท่านั้นแหละนะครับ ทำให้ต้องย้ายเซิร์ฟไปเล่นเซิร์ฟใหม่ <laughs> เพราะว่าไม่มีซุยริวสู้เขานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ ก็เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ที่เล่นมาจนถึงเลเวล แปดสิบห้า แล้วก็เป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับ ที่มีคลิปอยู่ใน YouTube เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศึกดวล หรือว่ารีวิวต่างๆก็ตามนะครับ ก็คิดถึงเซิร์ฟนี้เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่เล่นอยู่หลายเซิร์ฟก็ลองไปเล่นเซิร์ฟเก่าๆของตัวเองดูนะครับ ก็สนุกเหมือนกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มารีวิวเซิร์ฟเวอร์เก่าๆให้ทุกคนได้ดูเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ